ส่งน้ำหน้าไม่ได้ตัวที่อยากได้ดูมันอะไรของมึงอะไรเจ๊เจอะไรอะ็รผู้พันผู้พันอะไรกูไม่เป็นทหารผู้พันเคเฟซีผู้พันเคเอฟซีอะไรผู้พันเคเฟซีไหนนีไ่ไง ฉลองวันเกิดผู้พันนะเอาก็ปล่อยให้เขาฉลองไปสิอู้ยูเป็นกล่องซูงลิมิเต็ดด้วยลีกล่องฟสูงลิมิเต็ดด้วยไม่เอาไม่ไปไปไปไม่ไปไม่ไปจนได้200แปดบาทนี่ดูมันหน้าละลีจ่าลีสวัสดีผู้พัน จะไม่ใช่อะะไรนจะเอาจะเอาคู่พันอยู่ในก่องคู่พันอะไรเอาคู่พันมใหม่อะมันจะสีแดงแน่นอนใหม่นี่หลับนี้เนี่ยวเขาลองเขาลองเล็กเขาลองเทสก่อนมันจะด้ไม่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 มันไม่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 มันจะได้ตัวนี้ตัวไหนนะตัวนี้